สำหรับถ่ายรูปนะคะ ขอบคุณมากค่ะเอาละค่ะ และแน่นอนค่ะว่างานนี้นะคะขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราจะได้เจอคุณไรอันแบบนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ กับทาง LUZERN CLINIC ค่ะ คลินิกสุขภาพความงามนะคะ ครบวงจรค่ะ ที่วันนี้นะคะ ให้คุณไรอันนะคะ ได้มาเจอกับแฟนๆทุกท่านนะคะ ก็ฝาก support นะคะ คุณไรอันด้วยรวมไปถึงนะคะ LUZERN CLINIC ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเจอน้องไรอันดีๆแบบนี้อีกนะคะ ก็ติดตามกันได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ในรอบกิจกรรมพิเศษรอบนี้นะคะ หมดรอบการประชาสัมพันธ์แล้วเจอกันได้ใหม่ในรอบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับค้างไว้แป๊บนึงนะครับ นะครับขออนุญาตครับนะครับพร้อมครับ1 2 3ครับ ดูนะครับ1 2 3ครับผม
ไม่ตอนเขาพูดก่อนเขาพูดอย่างนี้ ไม่พอ